เอ้ยนี่นี่
เอาไหมน้องแหม่มเอาเลยไหม
นี่
ซื้อไปเถอะ สะสมไว้ที่เกาหลีใต้ไม่มีนะครับไม่มีราคาสูงด้วย
นี่มัน
ที่ที่เกาหลีใต้ไม่มี
นุ่ม
ครับ
อีกสามร้อยอ่ะสองต้น
ยกไปหมดเลย
หมดเลยพอดีหมด อีกสามร้อยเพราะต้นนี้ก็สามร้อยแถมต้นนี้
เอาเถอะ ซื้อไป
ต้นนี้สามร้อยห้าสิบ
ซื้อไป
มาที่นี่คือเราจะได้
เลี้ยงไว้
วิ่งมาเช้าๆหรือมาตอน
เดี๋ยวผมจะมาวันเสาร์วันอาทิตย์ทีนี้
เออถ้าวันเสาร์คนเยอะนี่
เพราะอยู่ใกล้บ้านอยู่ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่
บ้านอยู่ที่ไหนอ่ะ
ผมชัยนาทอำเภอมโนรม
อ้าวชิบหายแล้ว ผมอยู่สันบุรีนี่นี่ร้านนี้มโนรม
<laughs> อ๋อ
รถตู้เลยมโนรม
อ๋อครับครับครับ
ตู้เนี้ยสันบุรี อ้าวพวกบ้านเดียวกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้มาบ่อยๆจะได้มาบ่อยๆ
ได้ได้
ครับ
วันเสาร์คนเยอะ
เดี๋ยวมีอะไรมีอะไรก็ พี่ก็มี Facebook ไหมอะไรก็เข้าผ่าน YouTube ผมได้เลยถ้าเผื่ออยากได้ออดิบราคาเบาๆอย่างเงี้ยพี่พี่เพื่อนนะครับ
ได้ได้ได้อ่าเดี๋ยวผม ได้ได้ ครับ ครับ
นี่นะเข้านี่นะ เอาให้ดิเอาให้ดิลูก เอาให้ตัวนู้นด้วย เดี๋ยววันนี้นะครับหนุ่มเกษตรพามาดู นะครับ ตลาดต้นไม้นะครับสิงห์บุรีวัด วัดอะไรนะวัดพระนอนจักรีประมาณนั้นนะครับผม ก็มาครั้งแรกนะครับพี่เพื่อนๆเดี๋ยวผมเกษตรจะพาไปดู นะครับสถานที่ที่เขาจัดนะครับ สถานที่ที่จัด จำหน่ายต้นไม้นะครับขายต้นไม้กันเราไปดูราคากันนะครับแบบคร่าวๆ นะครับอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะพี่เพื่อนๆนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับที่มา ถ่ายคลิปนะครับเกี่ยวกับ ตลาดต้นไม้ในประเทศไทยเรานะครับครั้งแรกเลยน้องหนุ่มเกษตรจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง อากาศนะครับร่มรื่นดีวันนี้นะครับฝน ฟ้าก็ ไม่มีนะครับพี่เพื่อน ก็ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่วันนี้นะครับ สถานที่นี้ก็จะเป็นอะไรนะกลาเดกลา กลาเด็กวัดเหรอพระนอน ที่กินข้าวเนาะโอ้โหนะครับมี ข้าวของมากมายพี่บินเพื่อนมีข้าวของเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นเราไปดูต้นไม้กันนะครับไปดูต้นไม้กัน ว่ามีอะไรบ้างเนาะนะครับอันไหนพอจับต้องได้บ้างนะครับอัปเดตราคากันโอ้โห ชวนชมก็สวยเหมือนกันนะครับ จันสมมิตรเดี๋ยวพาไปดูนะพี่พินเพื่อนครับผมไปครับ เนี่ยนะครับผมก็พูดคุยกันกับพี่เขานะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูราคาของพี่เขาเนาะ ราคามีเท่าไหร่บ้างอันนี้โอ้อันนี้ตัดสดอบอบ
อ่าอันนี้อบมาได้ประมาณเกือบสองอาทิตย์
อืมไทยคอนลายสวยๆเลย
อ่า
อันนี้แบบนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยแบบนี้
แบบนี้ผมก็ตั้งไว้ก็เปิดไปประมาณสองพันแปดสองพันเก้า
สองพันแปดสองพันเก้าเป็นไม้ยอดนะพี่วินเพื่อนนะครับ
ใช่
อืมฟอร์มใบแฉกใบอะไรแล้วถือว่าลายสวยมากเลย
ใช่ สวย
ลายดีมากนะครับ ไม้นะครับพี่พี่วินเพื่อนนะครับถ้าหนุ่มเกษตรแนะนำก็คือให้เล่นไม้สากลนะครับพวกไทคอน
ใช่ครับ
แล้วก็อัลโบนะครับเนี่ยหน้าหน้าเก็บ ราคานะครับน่าเก็บมากเลยนี่ลายสวยๆนั้นอันนี้เท่าไหร่ครับกระถางไซส์ใหญ่ๆ
อันนั้นเปิดไปหกพันห้า
อันนี้หกพันเนาะแต่ลายสวย ลายเหมือน นะครับลายสวยเลย อาโบครับอาโบวางข้อไว้เท่าไหร่พี่
เอาโบมีตั้งแต่พันสอง
พันสอง พันสองถือว่าสวยนะพี่ๆเพื่อนนะครับท่านไหนที่กำลังหาไม้นะครับผมกำลังหาไม้
ถ้ายอดอย่างนี้ก็พันสอง
อืมอันอันนี้ก็พันสองเนาะ
ใช่
ไม่แพงพี่ๆเพื่อนไม่แพงนะครับไม่แพงถ้าไม้สากลนะไม่แพงนะครับเอาเอาโบน่าเก็บมาก นะครับเอา Facebook พี่ บอกผมหน่อย
ครับผม
ครับ
อ่า แอมมาซ่าเป็นเป็นเฟสแฟนนะครับแอมมาซ่า
แอมแอมมา
A M P Z A A A
ครับท่านไหนอยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับแถวสิงห์บุรีนะครับชัยนาทนครสวรรค์อยู่แถวแถวภาคกลางนะพี่วินเพื่อนนะครับหรือว่าภาคไหนก็แล้วแต่ ก็ทักเข้าหาพี่ได้เลยนะครับมีไม้ราคาถูกๆเลยเนี่ยราคาไม่แพงนะพี่วินเพื่อน นะครับเอาบูลายลายสวยๆอย่างนี้มันหายาก เนี่ย สวยนะครับ โอเคครับพี่เดี๋ยวผมเดินไปก่อน
ได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดินไปลองดูก่อน เดี๋ยวให้ดู นะครับหลายหลายตัว นะครับไม้ราคาหลักร้อยหลักหมื่นหลัก พันนะครับก็มี ส่วนบอนสีบอนสีก็สวยๆนั้นเลยนะครับพี่ๆเพื่อน บอนสีบอนสีก็ทำจำนวนกันนะครับ ต้นกัญชาต้นกัญชาก็มีนะครับ เสน่ห์จันเงิน อ๋อน้องแหม่มไปไหนแล้ว เกาะเกร็ดเท่าไหร่ครับขออนุญาตสอบถามนะครับ
ต้นนะคะ
เกาะเกร็ดเท่าไหร่นะ
พัน พันหนึ่งค่ะ
หนึ่งพัน อ่าพี่ๆเพื่อนนะครับท่านไหนที่ชอบนะครับผมเกาะเกร็ดช่วงนี้น่าเก็บน่าสะสมนะครับผม ช่วงนั้นนะช่วงพีคๆนะครับก็ราคาเป็นหมื่นนะหลายๆหมื่นเหมือนกันนะครับช่วงนี้น่าซื้อน่าจับต้องนะครับ
แต่เชอร์แมนค่ะ เท่าไหร่
น่าจับต้องมาก นะครับเกาะเกร็ด
แต่ลดได้
บอนสีน่าซื้อ
มันหายากแล้วก็ทำยากเลย
ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยเจ้าสัวแล้วก็เจ้าปอแก้ว
จะปอกแก้วสองเปิดที่สองพันห้า
เปิดที่สองพันห้าอ๋อ
ค่ะแต่ฟอร์มใหญ่นะ
มันเป็นลูกไม้ตัวใหม่หรือว่าตัวไหนครับ
ใช่ค่ะบอลบอลสีตัวใหม่ปีหกสี่ถึงหกห้า
อืม กระถางเก้านิ้วเนาะ
แต่จะกัดกัดจะเหมือนลายปลาคาร์ฟอะค่ะ
อ่าสวยสวยสวยครับ
เท่าสัว
นี่เจ้าสัวนะครับ สวยงามนะครับพี่เพื่อนนะครับอยู่ละแวกใกล้เคียงก็เข้ามานะครับมาดูที่ร้านพี่เขาได้นะครับบอนสีสวยๆนั่นเลย นะครับ วันนี้หนุ่มเกษตรก็มาอัปเดตแบบคร่าวๆนะครับให้พี่เพื่อนดูนะครับไม่ค่อยมีเวลานะครับแวะมาดูไม้ ขอบคุณครับ ร้านพระนะครับก็มี ไปดู สวัสดีครับ บอนสีนะครับ สวยๆนั่นเลย อืม ถ้าไหนสนใจบอนสีนะบอนบอนสีรู้สึกรู้สึกว่าเยอะมากพี่ๆเพื่อนนะครับเยอะมากเลย สวยๆนั่นนะครับ แต่ไม่ได้อัปเดตให้ ทุกชนิดนะครับ เดี๋ยวให้ดู ไปดูกล้วยดีกว่า ราคากล้วยดีกว่า เอาเจ้าของร้านไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ย ก็ครับอ๋อ อ๋อครับ
ดูก่อนเลยจ้า
อ่าพวกนี้จะเป็นแดงแดงอินโดเนาะแดงอินโดสามร้อยห้าสิบเหรอ
จ้า
แดงอินโดสามร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็จะเป็นอะไรตานี นะครับ ตานีสามร้อยห้าสิบพี่ๆเพื่อนนะครับอยู่แล้วใกล้เคียงก็ มาดูนะครับอะไรนะตลาดอะไรอะไรนะครับ
อ่าวัดพระนอนค่ะ
วัดพระนอนนะครับผม
ใช่ตลาดต้นไม้วัดพระนอน
ตลาดต้นไม้วัดพระนอน
ค่ะ
นะครับครั้งแรกที่หนุ่มเกษตรเข้ามานะครับก็มาดู ก็สวยๆอย่างนั้นนะนะครับพวกกล้วยนะครับผมเนี่ยตัวนี้ลายเทพๆมากเลย ตัวนี้นะครับลายสวยดี แต่ราคาเขายังไม่ได้แปะไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไอตัวนี้แดงอินโดใช่ไหมครับหรืออะไรไอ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 เสือพรานใช่ไหม
ต้องถามพี่
อ๋อ อ๋อครับครับ ราคานะครับ น่าซื้อมากพี่เพื่อนนะครับยังไม่ราคาไม่ช่วงนี้น่าน่าเก็บนะครับทุกตัวเลยพวกกล้วยนะใครใครมีพื้นที่นะครับผม ถ้ามีพื้นที่นะซื้อทิ้งไว้เลยพี่เพื่อนนะครับขายหน่อ แป๊บเดียวหน่อก็มาเนี่ยหน่อในลักษณะแบบนั้นนะครับ
อ่า มีกระถางมุมนั้นกระถางเดียวครับที่พันหนึ่งสามกระถางที่เหลือแปดร้อย
อืม
แต่ต้นที่พี่หยิบเมื่อกี้อ่ะถ้าเลือกก็เลือกต้นนั้นครับแปดร้อยเพราะต้นนั้นสวยสุดในบรรดาสามกระถาง
รำคาญว่ะ
เอาจริงๆพี่ผมไม่ผมไม่ได้หลอกพี่ดูไม้ดิ ผมว่าพี่ก็มองไม้เหมือนผมแหละ
อืม
ถูกป่ะ
ไม้ จะถามเจ้าของร้านกันมีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่เนาะยังไง
ต้นนี้ฟอร์มสวยสุดดูก้านใบดูลาย
ตัวนี้จะเป็นกวัก อันนี้กวักเงิน
เจ๊ไม่อยู่ผมบอกลูกค้าหน่อย
เอ้ยกวัก กวักด่างขาวใช่ไหมครับกวักด่างขาวเนาะ
เจ๊อยู่ผมก็จะทำเงียบ
อืม อืมโพสามสีโพเจ็ดสีไปแล้ว
ครับ ครับผม
<laughs> น่าซื้อนะสวยงาม ขออนุญาตถ่ายนะครับพี่
เชิญครับ
เสน่ห์จันทร์กระถางเล็กๆนี้เท่าไหร่ครับ
อ่ากระถางนี้ หนึ่งพันครับผม
ไม้หน่อหรือไม้ชิดตาครับเนี่ย
เป็นอ่าน่าจะหน่อครับผมไม่แน่ใจต้องเช็คกับเจ๊ใช่ครับเฉพาะต้นนี้นะครับอันนี้ต้นละแปดร้อยครับ
หนึ่งพัน หนึ่งอ๋อ อ๋อ ครับ
แต่ว่าลาย
ผู้ฉลุผู้ฉลุเท่าไหร่ครับ
โอ้โหราคาราคาไม่รู้เลยพี่เจ๊ไม่อยู่สักพักพี่เขาโอนกลับมา
ด่างเหลือง อืม ครับครับครับ ไม้ ราคาน่าซื้อนะพี่พี่เพื่อนนะครับ ก็อัปเดตแบบให้พี่เพื่อนดูนะครับแบบราคาคร่าวๆแล้วกัน นะไปเรื่อยเนาะนะครับเวลาเวลาเรามีน้อย อืมบอนสี ร่มรื่นดีมากพี่พี่เพื่อนนะครับ
ทนายทองเหม็น นี่ค่ะนายทองเหม็น
อันนี้นายทองเหม็น
ค่ะนายทองเหม็นนี่ท้าพันตา
ในราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
นายนายทองเหม็นนี่ นี่ร้อยห้าสิบค่ะ
อืม สวยๆนะครับพี่พี่เพื่อน
ท้าพันตาสามร้อย ลงรักเสน่หาก็สวยค่ะ
อืมครับสวยๆ มีมีมีป้ายชื่อป้ายร้านไหมผมอัปเดตให้ครับผมมาจากช่องเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับ อ๋อครับ นี่ครับตามนี้นะพี่ๆเพื่อนนะครับสนใจบอนสีนะสวยๆเลย
นี่ก็มีความเจ้าสัวค่ะ
นะครับ
นพเก้าค่ะ
มาซื้อได้นะครับในในตลาดอะไรครับพระนอน
เอ่อพญาดำรงค่ะ
พระนอนอะไรนะ พระนอนจักรีเหรอนะครับผมอยู่
นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะพญาดำรง
สิงห์บุรี สวยนะครับไม้ สนใจก็ทักหาพี่เขาได้นะครับผมตาม บัตรให้ดูนะครับขอบคุณครับ ไปดู
จะโด
อืม นะครับ
ต้นไม้ค่ะค่ะทำได้ค่ะ
ไม้นะครับ
พ่อมึงนะ
ตัวนี้ตัวอะไรตัว บุษราคำ
วันลูกไก่ค่ะ
บ้านลูกไก่นะครับร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับ
เนื้อเยื่อก็มี
บุษราคำเนื้อเยอะเท่าไหร่ครับ
เอ่อ ต้นนี้อยู่สองพันเดี๋ยวพี่ดูราคาก่อน
อืม
อืมอ๋อสามพันสอง
สามพันสองเป็นเนื้อเยื่อเนาะ
ใช่ เป็นเนื้อเยื่อค่ะแต่ว่าคือออกปลูกได้ตามปกติแล้ว
ครับ ใช่ใช่ไม้แข็งแรงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ระบบรากดีแล้วดูใบตึงดีนะครับผม
ค่ะอันนี้ก็อันนี้ราคาก็จะย่อมลงมาค่ะสองพันสองแต่ว่ามันก็จะมีกอข้างล่างเพิ่มมาอีกกออีกต้นหนึ่ง
อืม สองพันสอง อืมครับ
พอดีไม่ได้แยกเพราะเล็ก
ตัวนี้จะเป็นบุษราคำไม่
ฟูมิน
ฟูมินเนาะ
ค่ะ
อ่าฟูมินนะครับ
ค่ะฟูมิน
สวยงามนะครับผม ที่เพื่อนนะครับท่านไหนนะครับได้มีโอกาสก็เข้ามาดูนะครับ ร้าน สวยงาม วันสุสีนะครับโอ้หูช้างเจ็ดร้อย
ครับผม
อ๋อช้างนะครับด่างเหลืองเจ็ดร้อยเอง
ไม่กล้านอน
<laughs> ไม่แน่นอนดิเพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะ มัน <laughs> มันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
เมื่อยเลยนอนเลย
<laughs> พี่พี่เพื่อนนะครับท่านไหนที่ที่มาอยู่แถวๆนะครับหรือว่ามีโอกาสนะครับมาเที่ยวได้นะครับแถว สิงห์บุรีนะครับ อันนะตลาดตลาดอะไรนะครับ
อ่าเป็นวัด
เป็นวัด วัดพระนอนจักรีนะครับผม ครับผมก็แวะกันเข้ามาได้ครั้งแรก
ให้เขามาเยอะๆเด้
นะครับ ครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่หนุ่มเกษตรเข้ามาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนดูนะครับ ตั้งแต่มาจากเกาหลีก็ไม่ได้ <laughs> ไปไปถ่ายไหนเลยก็ครั้งแรกเลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวดูไม้สวยๆของพี่เขาสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายนะครับ
สวัสดีครับ ครับผม
ครับ โอ้ไม้สวยๆนั่นเลยเอาโบเอาโบสี่ใบเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้สองพันแปดครับ
สองพันแปดราคาไม่ไม่ไม่ราคาไม่แพงนะพี่เพื่อนนะครับ ถือว่าเอาไปทำตัดทำได้แล้วนะครับสวยๆนะครับสองพันแปดสองพันแปดนะถือว่าโอเค อืม นะครับให้ดูราคา อาจจะถ่ายแบบคร่าวๆนะพี่เพื่อนนะครับเวลาหนุ่มเกษตรนะครับมีน้อยมากเลยนะครับต้องไปธุระกันอีก เสน่ห์จันทร์
มีต้นนี้ด้วยครับ ต้นนี้พันห้าครับ
ต้นนี้พันห้านะ
ครับผม
อืมตัวนี้พันห้านะครับผม
ตัวนี้วันนี้
ถ้าใบถ้าใบมันไม่ด่างนะครับพี่เพื่อนสามารถตัดไล่ใหม่ได้นะครับเพราะว่านะ อืมสวยนะครับสวย ราคาไม่แพงนะพี่เพื่อนนะครับ สวยสวย
สนใจก็มาดูได้ครับที่วัดพระนอนจักรี
นะครับ ครับที่วัดพระนอนจักรีเนาะนะครับเปิดทุกเปิดทุก เปิด
ตอนเอ่อเป็นเสาร์อาทิตย์ครับ
มา
แล้วก็มีวันหยุดนะครับตะเลิกด้วยครับ
เสาร์อาทิตย์ เวลาเวลาครับ
ตั้งแต่เช้าเลยอะครับ ยันประมาณบ่ายสามอะครับ ก็เริ่มเริ่มเก็บกลับมั่งแล้วครับ
อ๋อ ครับผมครับผม เราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับครับพี่ๆเพื่อนก็ท่านไหนนะครับอยากอยากเข้ามาดูนะครับไม้พี่ๆเขาสวยๆนั่นเลยนะครับ
ครับผม
สวยมากครับขอบคุณครับผม
ครับผม
ไหนที่ว่าบุษราคำตัวนี้เนาะ สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายนะครับ เอาเอาต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่เลย สีสวยเหมือนกันนะพี่วินเพื่อน ราคาเท่าไหร่ครับต้นใหญ่ครับบุษราคำ
หกหมื่นครับ
หกหมื่นไม่แพงนะพี่วินเพื่อนนะครับบุษราคำในช่วงนี้คือว่า แล้วสีนะครับสีสวยด้วย
ชมพูพิษ
สี ส้มชมพูพีชนะครับพี่วินเพื่อนสวย ถือว่าใช้ได้ราคาหกหมื่นไม่แพงครับ แล้วไม้
อันนี้หมื่นสามครับ
หมื่นสามน่าซื้อนั่น ชมพูพีชนะครับ สวยนะครับพี่วินเพื่อนดู เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับ เคยยกยอดเคยอะไรยังครับ
ยกแล้ว
ยกไปแล้วเนาะนะครับเป็นไม้เคยยกยอดไปแล้วนะครับแต่ดูลักษณะแล้วนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะ เลี้ยงอีกไม่นานนะครับพี่พี่เพื่อนก็สามารถยกได้อีกนะครับทำได้อีกเลยนะครับ เนี่ยเลี้ยงไม้ได้สมบูรณ์นะครับผม มีมาประมาณกี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหลายใบนะครับ ราคานี้สวยงามนะครับชมพูพีช ไอตัวนี้เท่าไหร่นะครับ
หมื่นสามครับ
ตัวนี้หมื่นสาม จากจากแม่เดียวกันไหมครับ
ไม่ฮะ
อ๋อไม่เนาะ
คนละที่
คนละที่นะครับ สนิจันทร์ก็ที่สวยชมพูชมพูทั้งนั้นพี่พี่เพื่อน
ประกายดาว หกพัน
อืมสวยๆนะครับผม มี Facebook ไหมครับ
มีครับ
ครับ
มีมีไลน์นะ
ครับไลน์ ก็ เบอร์ไลน์อะไรครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปด ถ้าเผื่อ
ยิงได้เลยไหม
เผื่อพี่ๆเพื่อนเขาสนใจ นะบุษราคำก็สวยนะครับประกายดาวนี่พี่ๆเพื่อนนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าเก้า
เก้าเก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
สามสี่เจ็ด
สามสี่เจ็ด
ลุงเลี้ยงประกายดาวครับ search ไปได้
ประกายดาวพี่พี่สวยสวยนะครับสวย
หกพันครับ
สายแม่พันธุ์ท่านไหนอยากเอาไปสะสม
ต้นละหกพัน
ต้นละหกพันเองนะ โอ้สามารถไปยกยอดได้ด้วยนะครับ
ได้ครับได้
ได้แล้วได้แล้ว อ่า พี่เขาเลี้ยงสวยงามนะครับเลี้ยงสวยมาก นะครับผม ท่านไหนผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามานะครับเข้ามาดูได้นะครับผมพี่พี่เพื่อน โอเคขอบคุณครับครับผม มีตัวไหนอีก อืม มาเยอะมากนะครับ
โอ้โหแต่ก่อนซื้อเป็นหมื่น
อืม อืมตัวไหน
พี่มาเบิ้ลไง
พี่มาเบิ้ล สวยๆนะครับดูราคาเลยนะครับพี่พี่เพื่อนขออนุญาตถ่ายนะครับ อาจจะไม่ค่อยเก่งนะพี่พี่เพื่อนเพราะว่าหนุ่มเกษตรหนุ่มเกษตรไม่เคยมาถ่ายในลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ อาจจะ
เออ
อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ
มารวมมารวมได้แต่ว่า
อืม
เต็นท์นู้น
นู่นน่ะริมนู้นน่ะสวย เดี๋ยวมันก็บานอีกเยอะ
ต้นกัญชา ต้นกัญชาอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
สามห้าจ้ะ
สาม สามสิบห้า สามร้อยห้าสิบหรือ
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทอืมน่าซื้อนะพี่ๆเพื่อนปลูกไว้บ้านนะน้องแหม่ม น้องแหม่ม ซื้อไหมซื้อไปปลูกไหม ต้นละสามสิบห้าบาท <laughs> ไปปลูก กัญชาเอาไหม เอาไหม
อะไรต้นกระชอนเหรอ
ต้นกัญชาต้นละสามสิบห้าบาทซื้อให้พ่อหน่อย
อ่าสามต้นร้อย
อ่ะเอาไปเลยเอาไปสามต้นนะ
เอาสามต้นค่ะ
วันนี้หนุ่มเกษตรนะครับผมก็มา ซื้อ พวกออดิบเนาะ <laughs> ออดิบนะครับราคาแบบ น่าเก็บมากพี่วินเพื่อนนะครับ ซื้อไปสามกระถางเพื่อที่จะไปปลูกประดับไว้เนาะปลูกประดับไว้ในข้างนะครับในในข้าง
เพิ่มสี่ร้อยครับ ยังอยู่อีกต้นหนึ่งนะพี่เอาไหม
เอ่อเฮานะครับเนี่ยพอดีหนุ่มเกษตรยังไม่มีนะครับก็เลยก็เลยต้องต้องเอาไปเก็บไว้ก่อน นะครับ
โอ้นุ่งเกษตรเนี่ย
ครับผม
โอ้โหทำไม
หนุ่มเกษตรมาจากเกาหลีเนี่ยนะ
โอ้ยตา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 ย
เอารู้จักเหรอครับ
โอ้ตอนที่ผมเล่นต้นไม้ใหม่ๆผมเปิดดูพี่ทั้งวันเลย
ใช่เหรอครับ
ดูไปดูมาอ้าวพี่ไปอยู่เกาหลี <laughs> ไม่ใช่คนไทยนี่หว่า
ผมอยู่เกาหลีแบบผมเพิ่งมาได้อาทิตย์กว่าๆเอง
ใช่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  ตอนที่ผมเล่นต้นไม้ใหม่ๆ
ผมก็เลย
ทอนเท่าไหร่
ปี
ทอน
ตอนเจ็ดร้อย
ก็เลยมีโอกาส
ขอบคุณค่ะ
มีมีโอกาสก็เลยมาถ่ายผมอยู่ชัยนาท
โอ้โหเนี่ยหนุ่มเกษตรใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ตัวจริงเลยเนี่ยผมโอ้โห
ครับ สวัสดี
พอดีพี่ โอ้โห
ตรงไหนเนี่ย
ส่งตรงไหนพี่เดี๋ยวผมแบก
รถไปจอดอยู่ในวัดหรือจะให้ผม
เดี๋ยววนมาตรงนี้นี่มาจอดตรงนี้
หรือเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผม ขี่รถมาวนมานี่เนาะ
อ่าวนมาตรงนี้เลยเนี่ย
ครับผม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 
ได้ได้ได้โอ้โหนี่ตัวจริงเลยเนี่ย
ครับผม
เกษตรอันนั้นป่ะ
กัญชาฝากไว้ก่อนนะ
หนุ่มเกษตรที่เกาหลีอะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยโอ้
เอาเหรอ
โอ้โห
เกษตรใต้ฟ้าเมืองไทยอ๋อ
เอาเดี๋ยวครับเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันฮะ
โอ้โห
ผมดูประจำผมก็ดูประจำ
ตอนเล่นต้นไม้ใหม่ๆอะผมก็เปิดดูพี่เนี่ย
เอาวางไว้นี่ก่อนก็ได้
ผมทำไม้ที่เกาหลีใต้นะครับก็เลยมาพัก
ที่เกาหลีเออ
เห็นลงเครื่องอะไรมาต่ออะไรมาดูในนั้นน่ะ
โอ้ติดตามผมมาก
แล้ว
นี่ครับเอาขออนุญาตถ่ายหน้าน้องกันนะ
ทีนี้พวก
เอฟซีหนุ่มเกษตรนะครับ
เขาเขากำลังถ่ายทอดเขาบอกเขาหนุ่มเกษตรอ๋อ
เนี่ย
ก็ผม ว่าเอ๊ะกี่หมองแวบ
เหลืออีกต้นนะไปทำไมเอาไว้ไหมเนี่ย
ไอ้ไม้พวกนี้ยังไม่เอา
ร้อยห้าสิบเอาปะ
ยกไปให้หมดเลยพี่
เออนี่นี่
เอาไหมน้องแหม่มเอาเลยไหม
นี่
ซื้อไปเถอะ สะสมไว้ที่เกาหลีใต้ไม่มีนะครับไม่มีราคาสูงด้วย
นี่มันที่ที่ที่มาดูของรายการของพี่
ที่ที่เกาหลีใต้ไม่มี
นุ่ม
ครับ
อีกสามร้อยอ่ะสองต้น
ยกไปให้หมดเลย
หมดเลยพอดีหมด อีกสามร้อยเพราะต้นนี้ก็สามร้อยแถมต้นนี้
เอาเถอะ ซื้อไป
ต้นนี้สามร้อยห้าสิบ
ซื้อไป
มาที่นี่คือเราจะได้
เลี้ยงไว้
วิ่งมาเช้าๆหรือมา
เดี๋ยวผมจะมาวันเสาร์วันอาทิตย์ทีนี้
เออถ้าวันเสาร์คนเยอะนี่
เพราะอยู่ใกล้บ้านอยู่ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่
บ้านเราอยู่ที่ไหนอ่ะ
ผมชัยนาทอำเภอมโนรม
อ้าวชิบหายแล้ว
ต้นไหน
ผมอยู่สันบุรีนี่นี่ร้านนี้มโนลมเนี่ย
<laughs> อ๋อ
รถตู้เลยมโนลม
อ๋อครับครับครับ
ตู้เนี้ยสันบุรี อ้าวพวกบ้านเดียวกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้มาบ่อยๆจะได้มาบ่อยๆ
ได้ได้วันเสาร์คนเยอะ
ครับ เดี๋ยวมีอะไรมีอะไรก็ พี่ก็มี Facebook ไหมอะไรก็เข้าผ่าน
ได้ได้ได้อ่าเดี๋ยวผม ได้ได้
YouTube ผมได้เลยถ้าเผื่ออยากได้ออดิบราคาเบาๆอย่างเงี้ยพี่พี่เพื่อนนะครับ
ครับ ครับ
เราก็ขึ้นไปเขา
พี่เขาแบ่งให้หนุ่มเกษตรนะครับ เบามากนะครับผมก็ถือว่า
น้องกันมาหมดเลย มาหมด
พวกไม้ไม้ไม้ พวกอะโลโกเซียนะครับ ผมน่าเก็บนะครับ ต่างประเทศยังไม่มีออดิบนะ นะครับหนุ่มเกษตรก็นี่แหละมาเหมาหมดเลย เอาไปเอาไปปลูกประดับ
แล้วแล้วเอาเอาไปยังไง เอาไปยังไง
ก็
เครื่องลงเรือแล้วเครื่อง
ขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องครับ
อีกสองต้น อีกสามร้อย
ครับผมขึ้นเครื่อง
โอ้โห
เหมา
พ่อค้าพ่อค้ายัดให้เลย
ยัดให้เลย
เออ เอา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 
เอฟ ซี เอฟ ซี จริง
เนี่ยโอ้ผมดูผมตลอด
เอฟ ซีจริง
ครับครับ
ตอนที่เล่นต้นไม้ใหม่อะเรา
เพราะผมถึงเอามามาดูเอามา
ไม่เป็นอะไรก็เปิดดูพี่
ทำ
ครับครับ
เขานี่แหละเขาสอน
นั่นไง
ครับครับ
เพราะผมจะดูมาตลอดผมบอกว่าแฟนดูดิเนี่ยเวลาเขาทำมาทำยังไง
ฮะ หนุ่มเกษตรที่อยู่เกาหลีอะพี่จำ
อ่าช่องช่อง
อยู่
ได้ไหม
รายการใต้ฟ้าเมืองไทย
เกษตรใต้ฟ้า
เขาเตะใต้ฟ้าเมืองไทย
เกษตรใต้ฟ้าเมืองไทย
เกษตรใต้ฟ้าเดียวกัน
เอ้ยเอ้ยใต้ใต้ฟ้าเดียวกัน
ครับ ครับ ก็บางทีหนุ่มเกษตรก็ไม่ได้มามาแบบมามาอะไรนะครับ
หนุ่มเกษตรที่
ผมก็
ที่เขาอยู่เกาหลีอะ
ในลักษณะ
ไม้เกาหลีอะ
ในลักษณะที่
โอ้ตรงนั้นช้างเนาะผมดูช่วงช้างแรงแรงตีนั่นนะ
แอบแอบมา ช่วงช้างแรงๆครับผมครับผมแรงมากเลย
ไหนดีครับพี่ ต้นนี้ไปด้วยดิ
ต้นนี้ต้นนี้มีนะครับ ครับเดี๋ยววันหน้าแล้วกันเดี๋ยววันหน้าครับ เดี๋ยววันหน้า เอาทิ้งไว้นี่แหละเดี๋ยวผมขี่จะเอารถวนมานี่
กล้วยกล้วยแดงน้องครับ
เอามา
ไปอยู่เกาหลีป่ะหนูไปอยู่เกาหลีป่ะ
อ๋อเอาที่ด่างอันนี้ด่างขาวด่างอ่อนด่างเหลือง
เอาดิบด่างสวยนะครับ นี่น่าเก็บมาพวกนี้น่าเก็บ
จำไม่ได้จำเสียงได้
ไหม
โอ้ยจำเสียงได้
ได้
ครับ โอ้ได้เยอะเลยได้เยอะได้เยอะ มาในมาใน
เขาได้ไปเยอะเจอวันนี้
คลิป มาในคลิปนี้นะครับ ผมหนุ่มเกษตรก็ไม่ได้มาตั้งหลักตั้งตัวอะไรหรอกครับ แค่พาน้องแหม่มแล้วก็พาน้องไตเติ้ลมาเที่ยวนะครับ ก็มาดูไม้นะครับ อาจจะไม่ค่อยเยอะเนาะ แต่ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์จะเยอะใช่ไหมครับ
วันเสาร์เยอะ
เสาร์
เออถ้าวัน
วันเสาร์จะเต็มหมดเลยเนี่ย
เสาร์จะเป็นนัดใหญ่
อ๋อจะนัดใหญ่เดี๋ยวผมจะมาอีกมาถ้าเผื่อว่า
นู่นน่ะถึงนู่นน่ะนะพี่
ไหนในสวนพี่ตรงไหนครับ ตรงนี้เนาะ
ผมว่าไม้เอาไม้ก็ไม้ไม้ไม้ทำเองเนี่ยเราไม่เดือดร้อน
อืมไม้
เวลา
สบายเบาปล่อยเบาๆสบายสบาย
ไม่ต้องมาสบาย เราไม่เราเรื่อยๆ
อืม
ไม่ต้องมาใส่อย่างเงี้ยเนี่ยผมเอาพวก เกล็ดต่ำมาขายแล้ว
อืม
ถูก
น่าเก็บหมดเพราะต่างประเทศเขาราคายังไม่ลงเลยไทยลงไทยเราเทลงเทลงเทลงต่างประเทศ
ถูกใช่
ผมผ่านผมอยู่มาก่อนไงผมอยู่ต่างประเทศผมรู้ไงว่าที่นู่นมันเล่นได้
ใช่ ก็ ผมดูรายการของพี่นะโอ้ผมวันศึกษาไอ้พวกนั้นก็คือ
ครับ เล่นได้ ไทคอนอัลโบอะไรนี่ ราคาสูงหมดเลยทุกตัว
ผมยอมต่างประเทศราคามันคงที่นิ่งราคานิ่งอยู่
ครับ ครับ
ก็ดูที่ที่ทำมาเห็นไหมเนี่ยหกหลงก็
อืมกำไรทั้งนั้นเนาะ
หกหลงกับ หนุมานโอภาพาก็ผมเอามามีแตะคนถามซื้อแม่โอ้ผมเอาเอามาให้ดูเวลาลูกลูกมันออกมานี่
อืม ครับครับ อืมครับครับกัญชาก็มีโอ้ยไม่นานผมว่าจะมาอุดหนุนพี่แล้วเดี๋ยวมันนาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับครับครับขอบคุณครับ
พ่อกับแม่กันนั่นอยู่กัน
ครับผมครับผม เดี๋ยว
คือเอาของจริงๆถ้าเอาของแรงมาขายมันก็ไม่
อืม
ตอนที่ผมเล่นไอ้เนี่ยไอ้ว่าขิง
ครับคือเอา เกรดต่ำมาขายก่อน
ว่า
ใช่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  ครับผมเดี๋ยวยังไงกลับแล้วนะครับผมก็ได้เอาดิบไปนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้า น่าจะวันเสาร์เนาะ
วันเสาร์นี้เขามี
ครับวันเสาร์
เดี๋ยววันเสาร์ครับผม
งานด้วยคนเยอะ
มาลื้อเนี่ยคนเยอะ
ครับผม
คนเยอะคนเยอะ
ครับครับ ครับครับ
เสาร์อะแม่ค้าเยอะ
อ๋อครับผม
เต็มเนี่ยที่รถจอด
นู่นน่ะแน่น
แน่นหมดเนี่ยแถว
เต็มหมด
นู่นน่ะ
เนี้ยแน่นหมดเลย
อ๋อครับ
ถึงนู่นน่ะ
รถเขาไม่ให้จอดเลยในนี้มีแต่แม่ค้า
ถึงตรงกองพิธีนะ
เห็นนะ ครับผมเดี๋ยว ดังนั้นผมลากลับนะครับ
ครับสวัสดี
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมไปแล้วครับผม